ทายนิสัยตามวันเกิด ข้อดี ข้อเสีย นิสัยของคนเกิดวันพุธ นิสัยตามวันเกิดของคนที่เกิดวันพุธ ผู้ที่เกิดในวันนี้เป็นคนชอบเข้าสังคม ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆอยู่เสมอ คนเกิดในวันนี้ หลายคนมีสัมผัสหรือชาตญาณพิเศษ มองคนได้ขาด ทั้งยังสามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้อย่างรวดเร็ว เป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์แปลกใหม่ไม่ซ้ำใคร มักจะมีไอเดียใหม่ๆผุดขึ้นมาในความคิดเสมอ นิสัยตามวันเกิด คนเกิดวันพุธ หลายคนจะไม่ชอบอะไรเยิ่นเย้อ อ้อมค้อมไปมา เนื่องจากเป็นคนที่เข้าใจอะไรได้ไว จึงไม่ชอบเสียเวลากับอะไรที่อ้อมค้อมไปมานานๆ มักคิดว่าเวลาเหล่านั้นไปคิดวิเคราะห์ความเป็นไปได้อื่นๆเพิ่มเติมจะดีกว่า ข้อดี ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เข้ากับคนง่าย มีความคิดสร้างสรรค์ ข้อเสีย บางครั้งใจร้อน และมีความคิดซับซ้อนจนเกินไป